มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนหนึ่งหลัง วันนี้ครับที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบ้านโคกตาลหมู่ที่หนึ่งตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นายบรรจวบมั่นดีอายุหกสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้านและเป็นข้าราชการบำนาญมีรายได้ครอบครัวต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสมาชิกในครอบครัวได้รับความเดือดร้อนหกคน โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บ้านโคกตาลหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งหลัง มูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใด การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเป็นอย่างยิ่ง โอกาสนี้หน่วยงานราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนองค์กรต่างๆอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอภูสิงห์คณะครูนักเรียนตำรวจภูธร อำเภอภูสิงห์องค์การบริหารส่วนตำบล โคกตาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกตาลและเครือข่ายองค์กรชุมชนต่างๆได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเพื่อช่วยบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วย ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน